สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนการเคาะจังหวะประกอบเพลงช้างค่ะ นักเรียนหลายๆคนใช่ไหมคะได้รู้จักเพลงช้างและร้องกันได้แล้ว แต่วันนี้ KruNui จะพาอ่านไปทีละบรรทัดแล้วก็ฝึกเคาะจังหวะนะคะ บรรทัดที่1ค่ะ ช้างช้างช้าง หนูรู้จักช้างหรือเปล่า บรรทัดที่2ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง บรรทัดที่3สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ค่ะ แล้วเราจะไปฝึกเคาะจังหวะกันนะคะ ให้นักเรียนเคาะจังหวะตามเครื่องหมายบวกข้างล่าง ไปกันฟังกันเลยค่ะ
1 2 3ช้างช้างช้าง หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว 1 2 3ช้างช้างช้าง หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกมันยาวเรียกว่างวง สองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนลองฝึกเคาะจังหวะเพลงช้างอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะไม่มีภาระงานให้เรียนฝึกเคาะจังหวะร้องเพลงช้างอย่างสนุกสนานนะคะ สวัสดีค่ะ